ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา ฝึกการประเมินสถานการณ์ว่าการที่เราจะช่วยเหลือคนกำลังจะจมน้ำเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือสตินะคะนักเรียนสติเท่านั้นจะช่วยเยียวยาทุกอย่างนะคะถ้าเราไม่มีสติสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราด้วยความที่เป็น มนุษย์คนหนึ่งอะเนาะเราก็ตกใจเขาก็ตกใจ เราก็จะกระโดดไปช่วยเขาโดยที่เราไม่ได้ดูตัวเองว่าเฮ้ยฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะแล้วน้ำลึกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเราไม่รู้เลยว่าสระว่ายน้ำแหล่งน้ำที่เพื่อนกำลังจมหรือคนที่กำลังจะจมเนี่ยลึกแค่ไหนน้ำเชี่ยวหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราจะกระโดดลงไปเลยไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องตั้งก็คือสตินะคะตั้งสติก่อนแล้วดูว่า แหล่งน้ำน้ำลึกแค่ไหนน้ำลึกหรือเปล่าน้ำเชี่ยวหรือเปล่าแล้วแหล่งน้ำเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติไหมหรือเป็นสระว่ายน้ำอย่างที่เราเห็นอยู่ข้างหลังอาจารย์ถ้าเป็นสระว่ายน้ำแน่นอนว่า ความลาดชันของสระว่ายน้ำหรือความลาดเอียงเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะเท่ากับแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะสิ่งต่อมาที่จำเป็นเลยก็คือการตะโกนนะนักเรียนพอหนูเห็นเหตุการณ์ปุ๊บหนูต้องตะโกนก่อนเลยว่าช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนจมน้ำนะคะตะโกนเรียกผู้ใหญ่หรือวิ่งไปเรียกคนมาช่วยอย่าเพิ่งนำพาตัวเองไปช่วยโดยตรงเพราะจะเกิดอันตรายทั้งคู่นะคะอย่างที่3เราดูก่อนว่าเพื่อนที่จมน้ำเนี่ยเขาจมใกล้ฝั่งมากน้อยแค่ไหนหรือเขาจมออกไปไกลมากเลยตรงกลางเลยนะคะ ถ้าเราจะไปช่วยเราก็ต้องว่ายไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราประเมินก่อนว่าใกล้ฝั่งไหมหรือไกลฝั่งเพราะมันจะส่งผลถึงการที่เราจะช่วยเพื่อนถ้าใกล้มากเกินนะไม่เกิน10 เมตรอย่างเงี้ยใกล้เราอาจจะหาสิ่งของมายื่นให้เขาจับนะอย่างนี้ได้หรือแม้กระทั่งยื่นมือของเราเนี่ยไปให้เขาจับได้นะคะแต่ถ้ามันไกลแน่นอนว่า เราต้องโยนบางสิ่งบางอย่างไปให้เขาจับไม่ว่าจะเป็นเชือกไม่ว่าจะเป็นห่วงยาง หรือแกลลอนใหญ่ๆนะขวดน้ำอย่างเงี้ยเราต้องโยนไปให้เขานะคะอันนี้คือข้อที่3ที่สำคัญนั่นก็คือการประเมินระยะว่าเขาจมใกล้จมไกลแค่ไหนเมื่อเรารู้แล้วว่าเขาจมใกล้จมไกลเราจะรู้ว่าเราจะช่วยเขายังไงโดยตามหลักการการตะโกนโยนยื่นเนี่ยตะโกนเราตะโกนไปแล้วใช่ไหมว่าช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนจมน้ำนะแล้วก็ตะโกนบอกผู้ประสบภัยไปด้วยว่าไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจเรามาช่วยแล้วนะตั้งสติไว้ตั้งสติไว้เตะขาไว้นะเงยหน้าไว้นะเงยหน้าไว้อะไรเงี้ยแล้วก็บอกเขาไปนะคะเสร็จแล้วโยนแล้วก็โยนเชือกโยนสิ่งของนะที่มันลอยน้ำได้ให้เขาไปแล้วก็ยื่นไม้ยื่นกิ่งไม้ยื่นท่อ PVC ยื่นมือเราเนี่ยหรือยื่นขานะใช้ขาของเราก็ได้ยื่นไปให้เขาในกรณีที่เขาจมใกล้ฝั่งนะคะอันนี้จะประมาณนี้นะคะสำหรับการประเมินสถานการณ์ในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะเดี๋ยววันนี้เรา ไปเรียนรู้กันนะคะ ตอนนี้เราจะมาดูอุปกรณ์นะคะที่สามารถใช้ในการช่วยเหลือผู้อื่นได้นะคะเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาแนะนำว่ามันมีอะไรบ้างที่เราสามารถหาได้ใกล้ๆตัวเรานะ เดี๋ยววันนี้เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะคะเป็นถังนะคะเป็นถังน้ำมันหรือถังแกลลอนขนาดใหญ่ก็ได้นะคะอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะในเรื่องของการลอยตัวนะคะถ้าเกิดว่าผู้ที่ประสบภัยเนี่ยเขามีน้ำหนักเยอะนะก็เราสามารถโยนถังอันนี้ให้เขา เกาะได้นะคะเพื่อที่จะ ให้เขาสามารถลอยตัวพยุงตัวได้นะคะต่อมานะคะอันนี้ก็สามารถหาได้ทั่วไปก็คือขวดน้ำนะคะขวดน้ำขนาดใหญ่เนาะที่เราพบเจอกันในร้านสะดวกซื้อนะเวลาเราไปซื้อน้ำนะคะอันนี้ก็สามารถช่วยได้นะคะแล้วต่อมานะคะอันนี้เลยขวดน้ำนะขวดน้ำ1 ลิตรนะคะประมาณนี้อันนี้ก็สามารถช่วยทำให้เราเนี่ยลอยตัวได้เช่นกันนะคะเดี๋ยววันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเช่นกันว่าเอ้ยถ้าเรามีขวดน้ำแค่ขวดเดียวจะทำให้เราลอยตัวไม่จมน้ำได้ยังไงบ้างนะคะ ต่อมานะคะมี เชือกนะคะเชือกนะคะ เชือกนะคะที่จะใช้ในการโยนให้กับคนที่เขาจมน้ำนะคะให้เขาเนี่ย จับเชือกเราไว้แล้วเราดึงเขาเข้าฝั่งนะคะแล้วก็จะมีถุงพลาสติกนะถุงพลาสติกอันนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะคะที่จะช่วยเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาสอนด้วยว่าวิธีการโยนเชือก โยนอย่างไรและทำอย่างไรนะคะโอเค ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นท่อ PVC นะคะ ที่เอาไว้ยื่นให้กับคนที่เขาจมน้ำเนาะให้เขาจับนะคะอันนี้ในกรณีที่คนที่จมน้ำเนี่ยไม่ไกลจากฝั่งเท่าไหร่นะคะก็คือท่อจะสั้นๆหน่อยนะคะแต่ถ้าเขาไกลขึ้นไปอีกเราก็สามารถที่จะหาท่อ PVC ที่มันยาวกว่านี้นี่ก็ประมาณนี้นะคะยาวประมาณ5 เมตรนะคะ5 เมตรนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติแน่นอนว่าสิ่งของพวกนี้อาจจะไม่มีให้เราหยิบยื่นที่จะเอาไปช่วยผู้เหลือประสบภัยใช่ไหมเราก็หาสิ่งของที่อยู่บริเวณนั้นที่ใกล้ที่สุด ถ้าจะเห็นได้ชัดที่สุดก็คือกิ่งไม้ กิ่งไม้ที่แบบว่าตรงๆยาวๆนิดนึงแล้วก็แข็งแรงนิดนึงเราไปเอามาช่วยเพื่อนก็ได้หรือลูกมะพร้าวแห้งๆนะลูกมะพร้าวแห้งก็สามารถใช้ได้บางทีเราไปเล่นน้ำกันเนี่ยบางคนเนี่ยใส่รองเท้าแตะไปใช่ไหมก็สามารถใช้ในการช่วยพยุงตัวให้ลอยได้นะคะนักเรียน รองเท้าแตะก็ใช้ได้บางคนใส่กางเกงขายาวไปกางเกงขายาวเนี่ยถอดออกเลย ก็สามารถส่งต่อให้เพื่อนจับได้หรือแม้กระทั่งเข็มขัดนะคะบางคนนุ่งกางเกงยีนกางเกงขายาวใส่เข็มขัดไปด้วยทั้งสองชิ้นนี้สามารถใช้ในการช่วยเหลือเพื่อนได้หมดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นการแนะนำอุปกรณ์ที่มีใกล้ตัวเนาะวันนี้นะคะเราก็จะมาใช้อุปกรณ์พวกนี้กันนะคะในการสาธิตในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาทำอุปกรณ์ในการช่วยเหลือกันโดยการใช้เชือกนะคะกับ ถุงพลาสติกที่หาได้ทั่วไปเลยวันนี้อาจารย์จะมาสอนวิธีการทำนะคะทีนี้เรามาดูเชือกนะคะเชือกมันจะมีปลายเชือกทั้งสองด้านใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูด้านที่1นะคะด้านที่1เนี่ยเราจะใช้ทำเป็นบ่วงนะคะเพื่อไว้คล้องข้อมือนะคล้องข้อมือไว้นะคะก็วิธีการทำนะคะให้เราจับเชือกแบบนี้เนาะประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วให้เราตวัดเชือกนะคะ ให้ด้านที่เป็นเส้นยาวเนี่ยอยู่ด้านบนนะอยู่ด้านบนนะคะอยู่ด้านบนด้านสั้นเชือกด้านสั้นจะอยู่ด้านล่างนะคะเสร็จแล้วนะคะให้เราจับแบบนี้นะวางหัวแม่มือนะคะวางไว้ข้างบนนะคะตรงจุดตัดนะคะแบบนี้เสร็จแล้วเชือกด้านสั้นนะ หมุนนะคะวน แบบนี้นะคะสักสองรอบก็ได้นะเชือกสั้นเชือกยาวเสร็จแล้วเราก็เอาปลายเชือกด้านสั้น สอดเข้าไปนะคะจากด้านล่างนะจากด้านล่างแล้วก็มาวางที่หัวแม่มือแล้วก็ แบบนี้นะคะแล้วเราก็ดึง แบบนี้ แล้วเราก็ขยับดูขยับดู นะคะขยับดู นะคะขยับให้มันเข้าที่สวยงาม มันก็จะเป็นลักษณะเป็นบ่วงเล็กๆแบบนี้แต่บ่วงเราสามารถที่จะ เห็นไหม รูดได้ทำให้มันกว้างทำให้มันแคบเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ดึงนะคะแล้วเราก็ดึงรูดไปนะดึงรูดไป ให้มันพอดีกับข้อมือเรานะอันนี้ก็คือบ่วงข้อมืออีกด้านหนึ่งของเชือกเราจะทำเป็นบ่วงแบบนี้นะคะโอเคเมื่อทำเสร็จแล้วเอาวางไว้ก่อนนะวางไว้ก่อน อีกด้านหนึ่งนะคะอีกด้านหนึ่งเรามาดูว่าเราจะทำอะไรเราจะมี หนังยางหนึ่งอันนะคะหนึ่งอันแล้วก็ปลายเชือกแล้วก็ถุงพลาสติกเนาะ ทีนี้เรามา ทำอุปกรณ์กันนะคะโดยการที่เรานะคะให้เอาดึงถุงด้านในนะคะ ออกมานะคะออกมาแล้วก็จัดทรวดทรงให้เหมือนกับรูปทรงปกตินะคะ โอเค เนาะ ก็จัดให้ดี ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ให้มันเข้าที่เสร็จแล้วใช้ปลายเชือกนะคะวางลงไปนะด้านมือซ้ายของเรามือซ้ายของเรานะมือซ้ายของเราวางปลายเชือกลงไปแบบนี้นะคะนิ้วมือ หัวแม่มือกับนิ้วชี้นะบีบ จีบเข้าไปแบบนี้นะคะแบบนี้ ลักษณะอย่างนี้นะคะลักษณะอย่างนี้นะดู เสร็จแล้วใช้หนังยางนะคะมัด นะมัดเข้าไปมัดให้แน่นเลยนะคะมัดให้แน่นที่มุมของถุงด้านซ้ายนะคะที่มุมของถุงด้านซ้าย มัดให้แน่นนะคะโอเคมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ โอเคนะ โอเคปุ๊บเรามาจัดถุงให้เรียบร้อยทีนี้เชือก เชือกจะต้องอยู่ ด้านในตัวเรา เห็นไหมเชือกจะต้อง อยู่ด้านในตัว กับเรานะแบบนี้ ให้เราวัดเชือกประมาณ1ศอกนะคะประมาณ1ศอกก็คือประมาณนี้นะคะประมาณนี้เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วให้เราจับตรงนี้ เหมือนจีบนิ้วจับแบบนี้ จับเสร็จแล้วเชือกวัดเชือกประมาณ1ศอกเสร็จแล้ว ตวัดเชือกหมุนเชือกไปอย่างนี้ เก็บเชือกนะคะ โดยที่ใช้หัวแม่มือจับเอาไว้แบบนี้ประมาณสัก10รอบก็ได้นะคะ10รอบ นะคะประมาณหนึ่งนะคะประมาณนี้ดูนะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะ ให้มันม้วนสักนิดนึงนะคะประมาณ10รอบ15รอบได้หมดแล้วแต่ว่าเชือกเรายาวแค่ไหนนะคะ โอเคอาจารย์จะประมาณนี้แล้วกันนะประมาณนี้ เมื่อเสร็จแล้วนะเมื่อเสร็จแล้วลักษณะมันจะอยู่ประมาณแบบนี้ให้เราใช้มือขวาของเรานะคะมือขวาของเรา ล้วงเข้าไปในถุงนะในถุงเสร็จแล้วจับให้เราเปลี่ยนมือจับเชือกที่เรา ม้วนเอาไว้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะลักษณะอย่างนี้ใช้มือซ้ายที่ว่างอยู่นะคะ จับดึงถุงมาครอบลงแบบนี้มือขวาเรายังจะยังจับอยู่แบบนี้นะแล้วเปลี่ยนมาจับเป็นมือซ้ายนะคะเปลี่ยนมือซ้ายมาจับ แล้วให้มือขวาเนี่ยจับถุง แบบนี้ ให้มันเข้าที่นะคะเสร็จแล้ว ใช้มือขวาจับที่หู ถือแบบนี้ นะถือแบบนี้นะคะเสร็จแล้วมือซ้ายของเราจับที่หู ถุงข้างซ้ายลักษณะอย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้นะจับแบบนี้นะคะตอนนี้เชือกอยู่ด้านหน้าถุงนะเชือกอยู่ด้านหน้าถุงให้เราเอาเชือกเนี่ย มาพาดกับฝ่ามือแบบนี้ เราจะเก็บเชือกที่เหลือใส่ถุงให้หมดเพราะฉะนั้นนี่เลย เราก็ดึงนะเราก็ดึงเชือกแบบนี้นะดึงเชือกแบบนี้ ดึงเชือกลงนะคะ ดึงไปเรื่อยๆนะคะดึงไปเรื่อยๆจนกว่าเชือกจะหมดนะแล้วก็ไปอยู่ในถุงเราให้หมดเลยดึงไปเรื่อยๆนะจน นี่บ่วงที่เราทำเอาไว้นะคะเสร็จแล้ว ปล่อยไว้ก่อนแล้วเราก็ใช้มือมาจับถุง มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้คือเสร็จแล้วนะพร้อมที่จะนำไป ใช้งานได้เลยนะคะเวลาไปใช้งานใช้ยังไงนะคะเห็นบ่วงไหมที่เราทำไว้ให้เอามาคล้องข้อมือข้างซ้าย ข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้แต่ขอให้เป็นข้างที่เราไม่ถนัดนะคะให้เราใช้ข้างที่เนี่ยถือถุงหูหิ้วพร้อมกับเชือกนะคะส่วนข้างที่ไม่ถนัดเนี่ย ให้เชือกนะคะคล้องข้อมือเอาไว้แบบนี้นะคะอย่างนี้อันนี้คือพร้อมแล้วนะพร้อมที่จะไปช่วยเหลือ แล้วเราจะไปดูวิธีการใช้การโยนเชือกกันว่า เราจะโยนอย่างไรการยืนแบบไหนโยนไปแล้วต้องทำอย่างไรนะคะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กัน ทีนี้เรามาดูวิธีการ ใช้อุปกรณ์ที่เราทำเมื่อสักครู่ใช่ไหมเราทำเสร็จแล้วอันนี้คือพร้อมที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะคะทีนี้ก่อนที่เราจะใช้เนี่ยหลักการของการยืนนะคะการยืนที่เราจะโยนวัตถุออกไปนะคะ ให้เราเนี่ยยืนห่างจากตลิ่งขอบฝั่งนะอย่างเงี้ยอันนี้คือขอบสระใช่ไหมให้เรายืนห่างจากขอบสระเนี่ยอย่างน้อย2เมตรนะคะอย่างน้อย2เมตรถ้าเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะขอบฝั่งตลิ่งเนี้ยให้ยืนห่างให้ได้2เมตรถ้าเมื่อไหร่ที่เรายืนใกล้เกินไปนะเกิดยืนใกล้เกินไปหรือยืนแบบอย่างเงี้ย ริมฝั่งเลยนะแบบเนี้ย อันตรายเวลาเราดึงเชือกเพื่อนกลับมาน้ำหนักเพื่อนเยอะบางทีถ้าเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างเงี้ยความลื่นของโคลนมันก็จะทำให้เราเนี่ยลื่นได้แต่ถ้าเป็นสระว่ายน้ำแบบเนี้ยโอเคแบบนี้พื้นมันจะเรียบเวลายืนนะคะเราจะยืนแบบว่าเท้านำเท้าตาม เท้าที่อยู่ข้างหน้าคือเท้าที่ไม่ถนัดนะคะเท้าที่ไม่ถนัดเท้าจะอยู่ข้างหน้าอาจารย์ไม่ถนัดข้างซ้ายอาจารย์จะเอาเท้าซ้ายไว้ข้างหน้าถูกต้องไหม แล้วข้างขวาจะอยู่ด้านหลังเท้าที่ถนัดของอาจารย์อยู่ด้านหลังปลายเท้าแนะนำว่าอย่าชี้ไปด้านข้างแบบนี้นะอย่าชี้ไปด้านข้างแบบนี้ให้ชี้ไปด้านหน้าที่เป้าหมายอยู่ข้างหน้าที่เราจะโยนเชือกไปช่วยเขาเนี่ยเขาอยู่ข้างหน้าเราต้องชี้ปลายเท้าไปอยู่ข้างหน้าทั้งสองข้างเลยแบบนี้ยืนให้ร่างกายรู้สึกว่ามั่นคงนะคะไม่โคลงเคงบางคนยืนแคบเกินไปก็ไม่มีหลักยืนกว้างเกินไปก็เห็นไหมมันไม่ถนัดเพราะฉะนั้น ยืนให้มันพอดีนะช่วงไหล่ของเราพอดีเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอเรายืนได้แล้วนะคะให้เราย่อตัวลงไปนิดนึงถ่ายน้ำหนักไปข้างหลังถ่ายน้ำหนักไปข้างหลังแบบนี้มือซ้ายชี้ไปหาผู้ประสบภัยคนที่อยู่ข้างหน้าเราชี้นั่นคือเป้าหมายของเรานะเราจะต้องโยนถุงเนี้ย ไปให้ตรงกับเป้าหมายของเราก่อนที่เราจะโยนถุงไปอันดับแรกเลยคือเราต้องตะโกนบอกว่า ช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนจมน้ำตะโกนเพื่ออะไรลูกตะโกนเพื่อให้คนที่อยู่ใกล้ละแวกใกล้เคียงเนี่ยเขามาช่วยเราหรือผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยมาช่วยเราเพราะฉะนั้นเราต้องตะโกนก่อนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนจมน้ำแล้วเราก็ตะโกนบอกผู้ที่กำลังจะจมน้ำว่า ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ เรามาช่วยแล้วนะตั้งสติตั้งสติเอาไว้นะคะเตะขาเงยหน้าลอยตัวไว้ตะโกนบอกเขาไปให้เขามีสตินะคะพร้อมที่จะได้รับการช่วยเหลือเราเดี๋ยวเราโยนเชือกไปช่วยนะรอแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องตะโกนเราต้องเรียกเขาอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพอเขาพร้อมแล้วเราบอกแล้ว เดี๋ยวเราไปช่วยนะไม่ต้องตกใจพร้อมแล้วรอรับเชือกนะคะแล้วก็ยืนนะยืนปุ๊บ ทิ้งน้ำหนักนะเตรียมนะเนี่ยเห็นไหมเตรียมถ่ายน้ำหนักเตรียมเหวี่ยงนะคะมือซ้ายไม่ทำอะไรเลยชี้ไปหาเป้าหมายอย่างเดียวเชือกที่คล้องอยู่ที่มือนะคะลูดให้แน่นนะคะให้แน่นกันหลุดนะพร้อม เมื่อพร้อมแล้วเราก็เหวี่ยงเชือกไป โยนไปให้สุด สุดแล้วปุ๊บ ให้ข้ามศีรษะของ ผู้ประสบภัยไปเลยให้ถุงเชือกเนี่ยข้ามไปเลยนะเดี๋ยวเขาจับเชือกเองพอเชือกข้ามไปปุ๊บเชือกมันจะผ่านประมาณช่วงไหล่เขาเดี๋ยวเขาจะจับเชือกให้เราสาวเชือกแบบนี้สาวสลับมือแบบนี้นะคะสาวสลับมือแบบนี้นะย่อตัวลงนะย่อตัวลงสาวเชือกมาเรื่อยๆจนกว่าผู้ประสบภัยจะมาถึงขอบฝั่งอย่างปลอดภัยนะคะเราก็จะสาวเชือกมาเรื่อยๆ สาวไปเลยสาวไปเลยนะ สาวไปเลยปุ๊บ อย่างนี้ประมาณนี้อันนี้คือหลักการของการโยนเชือกนะเดี๋ยววันนี้เราจะสาธิตให้ดูจริงๆเลยว่าถ้าเราโยนเชือกไปให้ คนที่จมน้ำแล้วเนี่ยเราจะดึงเขากลับมาได้อย่างไรบ้างประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดู การสาธิตนะเหตุการณ์จริงๆนะคะโอเคต่อมาเราจะมาดูวิธีการในการโยนเชือกนะคะช่วยคนที่จมน้ำตอนนี้เขาอยู่ประมาณกลางสระก็คือไกลจากฝั่งพอสมควรเพราะฉะนั้นต้นคลิปอาจารย์พูดไปแล้วว่าให้ยืนห่างจากขอบสระนะอย่างน้อย2 เมตรแต่ทีนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะอาจารย์สาธิตให้ดูยืนเท้านำเท้าตามนะคะเท้านำเท้าตามพร้อมที่จะโยนเชือกมือซ้ายชี้ไปหาผู้ประสบภัยเขาอยู่ด้านหน้าเรานะคะถุงเชือกเนี่ยโยนเวลาโยนอ่ะให้ข้ามศีรษะเขาไปเลยข้ามตัวเขาไปเลยเดี๋ยวเขาจะจับเชือกเราเองแล้วเราค่อยดึงเชือกกลับมาพร้อมนะคะพร้อม ก่อนจะโยนเชือกจำได้ไหมว่าต้องพูดอะไร ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนจมน้ำใช่ไหมไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ เรามาช่วยแล้วนะเตะขาไว้เตะขาไว้เงยหน้าไว้เงยหน้าไว้ไม่ต้องตกใจตั้งสติตั้งสติ รับเชือกนะรับเชือก จับเชือก แล้วก็ดึง เข้ามานะเราต้องมีหลักฐานที่มั่นคงดึงเข้ามาดึงเข้ามา เมื่อเขามาถึงฝั่งให้เขาจับขอบสระโดยที่เราอย่าเพิ่งไปแตะตัวเขานะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยถ้าเป็นสระว่ายน้ำอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่ห่วงเลย ถ้าเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติแน่นอนว่า ความชันของ ขอบบ่อขอบสระอะไรต่างๆเนี่ยมันมีนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปจับเขาแล้วจะลากเขาขึ้นมา เราอาจจะลื่นลงไปได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปจับถามเขาว่าขึ้นเองได้ไหมขึ้นฝั่งเองได้ไหมแล้วให้เขาขึ้นมาถ้าขึ้นไม่ได้เราต้องหาที่ที่มั่นคง แล้วดึงเขาขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสถานการณ์จำลองนะคะในการโยนเชือกช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะโอเคก็ประมาณนี้ นะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูการโยนขวดน้ำกัน ต่อไปเราจะใช้ขวดน้ำนะขวดน้ำในการโยนไปให้ผู้ประสบภัยที่อยู่ตรงกลางสระเลยนะคะทำยังไงขวดน้ำนะคะ แนะนำว่าให้ใส่น้ำเข้าไปในขวดด้วยนิดนึงเนื่องจากว่าถ้าเราเป็นขวดเปล่าที่ไม่มีน้ำนะคะเวลาเราโยนไปเนี่ยมันอาจจะปลิวได้มันจะไม่แม่นยำนะคะเพราะฉะนั้นเราใส่น้ำไปนิดนึงนะใส่น้ำไปนิดนึงไม่เยอะนะไม่เยอะนะเสร็จแล้วใช้เชือก คล้องที่ปากขวดบ่วงที่เราทำเหมือนตอนแรกจำได้ไหม แล้วก็ดึงเชือกนะดึงเชือก ให้แน่นกับปากขวดนะให้แน่นเลย นะให้แน่นนะคะ ห้ามหลุดนะถ้าหลุดเลยก็ <laughs> เกมนะ พร้อมอันนี้คือพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วเชือกเราพร้อมแล้วนะคะเหมือนเดิมเลยเรายืนเหมือนเดิมนะคะยืนเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราโยนเชือกครั้งแรกนะคะแต่อันนี้เป็นขวด รับจับเชือกจับเชือก แล้วเราก็ดึงนะแล้วเราก็ดึง เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย จับขอบสระโอเคไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำอันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันใช้วิธีเดียวกันเลยใช้เชือกมัดที่ตรงนี้นะคะที่ตรงนี้แล้วก็โยนขวดน้ำไปนะคะก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะโอเคถ้าเป็นสระว่ายน้ำนะคะมันจะมีห่วงยางนะคะห่วงยางเอาไว้ให้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดโดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรเลยคือวิ่งไปจับห่วงยางแล้วโยนลงไปให้เพื่อนนะคะให้เขาจับห่วงยางแล้วให้เขาเตะขากลับมานะคะก็ประมาณนี้ก็คือ เกาะห่วงยาง โอเคเตะขากลับมา ประมาณนี้ก็บอกให้เขาเตะขากลับมาหาฝั่งอย่างน้อยเขามีสิ่งที่ทำให้เขาลอยตัวได้นะคะเขาก็จะไม่จมละ ต่อไปนะคะในกรณีที่ เพื่อนจมไม่ไกลจากขอบสระมากนักนะคะเราสามารถใช้ ท่อ PVC นะยื่นลงไปนะยื่นลงไปให้เขาจับนะเขาจับ อย่าลืม ท่าทางของการยืนต้องมีความมั่นคงถ้าเรายืนอย่างนี้ดูนะ แล้วถ้าเขาดึงเห็นไหมว่าเรามีโอกาสที่จะพุ่งลงไปด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องถอยออกมาให้ห่างจากขอบสระนิดนึงนะเราจะนั่งลงแบบนี้ก็ได้ถ้านั่งแบบนี้อาจารย์มองว่า มีความมั่นคงกว่านะคะเสร็จแล้วดึงนะคะดึงเขากลับมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือการใช้ไม้หรือการใช้ท่อ PVC ในการยื่นให้เขาจับนะคะอันนี้ในกรณีที่ใกล้ฝั่งนะคะถ้าเราเห็นปุ๊บเนี่ย ไปหยิบท่อมาเลยหรือหยิบไม้หรืออะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้ๆตัวเราที่สุดยื่นให้เขาจับนะคะโอเค ต่อไปนะคะเราจะใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเรานะคะยื่นให้เพื่อนจับไม่ว่าจะเป็นมือหรือขาเดี๋ยวอาจารย์สาธิตให้ดูนะคะในกรณีที่เราจะใช้มือไปจับเพื่อนเนี่ยคือเพื่อนจมไม่ห่างจากขอบสระมากนะประมาณไม่เกินเมตรหนึ่งนะคะนี่คือใกล้สระมากๆให้เราปลอดภัยที่สุดคือเราต้องนอนราบ นะเราต้องนอนราบลงไปนะนอนราบคือแบบนี้นะตัวเราต้องนอนราบเสร็จแล้วมือหนึ่งข้างนะคะมือหนึ่งข้างจับขอบสระเอาไว้นะอีกหนึ่งข้างยืดไปจับมือเราแล้วเราดึงขึ้นมาหรือ เราใช้สองมือก็ได้จับมือ เตะขามาจับมือเรา ปุ๊บอย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าในกรณีที่ ใช้ขานอนราบเหมือนกัน ก็คือนอนราบไปปุ๊บ ยื่นขาลงไปลักษณะอย่างนี้นะให้เขาจับข้อเท้าแล้วเราก็ดึงขึ้นมา อันนี้อย่างนี้คือใช้ขานะคะการใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเราต้องมั่นใจว่า เราแข็งแรงพอที่จะมีแรงดึงเพื่อนขึ้นมาเพราะฉะนั้นในการช่วยเหลือทุกรูปแบบเราต้องคิดเสมอว่าเราปลอดภัยไหมเพื่อนจะปลอดภัยด้วยหรือเปล่านะคะอันนี้ก็อยากจะฝากไว้อันนี้สำหรับการช่วยเหลือเบื้องต้นในกรณีที่สถานการณ์ผู้จมน้ำอยู่ใกล้ฝั่งนะคะโอเค
ต่อไปจะเป็นการช่วยเหลือนะคะ โดยการที่เราลงไปช่วยนะคะ อันดับแรกเลยสิ่งสำคัญเราต้องเข้าจากด้านหลังนะคะ ห้ามเข้าด้านหน้าของคนที่จมน้ำเนื่องจากว่าเขากำลังอยู่ในอาการตกใจ เขาอาจจะจับเรากดเราจมน้ำไปด้วยได้ทั้งคู่ อันนี้จะเป็นการช่วยเหลือในท่ากบหงายนะคะ ให้เราใช้มือทั้งสองข้างประคองที่ หน้าของคนที่จมน้ำนะคะ แล้วก็ทำท่ากบหงายเข้าหาฝั่งนะเมื่อไปถึงฝั่งแล้วนะคะ ให้เรา จับคนที่จมน้ำเนี่ยให้เขาจับขอบสระนะคะ จับขอบสระแล้วก็ จับหน้านะคะ ให้เขาเอียงหน้าเล็กน้อยนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดการสำลักน้ำเนาะ แล้วก็เคาะเรียกเขาให้เขามีสตินะคะ และท่าที่2นะคะที่สามารถ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้เช่นกันนั่นก็คือการใช้ side stroke ช่วยก็คือประคองเขาขึ้นมาจากน้ำก่อนนะคะ พอพ้นน้ำแล้วปุ๊บให้เราใช้มือเนี่ยประคองไปที่ คางของเขานะคะ แล้วเราก็ใช้ท่า side stroke นะคะในการลาก คนที่จมน้ำเนี่ยเข้าฝั่งนะคะ ใช้วิธีการคล้ายๆกับท่ากบหงายนะคะ เมื่อถึงฝั่งแล้วนะคะ เราก็ให้เขาเนี่ยเกาะขอบฝั่งนะคะ แล้วก็บิดใบหน้านะคะ ให้เขาตะแคงเล็กน้อยนะคะ เขาจะได้ไม่เกิดการสำลักเรียกเคาะตีให้เขารู้สึกตัวนะคะ ก็จะถือว่าปลอดภัยหลังจากนั้นก็นำผู้ประสบภัยขึ้นมาทั้งหมด
จากที่อาจารย์สาธิตสถานการณ์ให้ดูนะทั้งสองท่าไม่ว่าจะเป็นท่าช่วยเหลือแบบ ท่ากบหงายนะคะนั่นก็เหมือนเป็นว่ายท่ากบแหละแต่เรานอนหงายนะโดยที่เราใช้มือประคองนะคะที่ หน้าของคนที่จมน้ำให้เขานอนหงายแล้วเราก็ลากเขาเข้ามากับอีกท่าหนึ่งเป็นท่า side stroke นะ side stroke คือการที่เรา เอามือ ช้อน คางของคนที่จมน้ำนะคะแล้วก็ลากเขาเข้ามาโดยท่า side stroke นะคะก็วันนี้ก็ได้สาธิตให้พวกเราดู หมดแล้วทั้งการใช้อุปกรณ์แล้วก็การลงมาช่วย จำไว้เสมอว่าการจะช่วยคนที่จมน้ำ การตัดสินใจกระโดดลงไปช่วยเป็นขั้นตอนสุดท้าย เท่านั้นที่เราจะเลือกใช้นะคะนักเรียนอันนี้อาจารย์ก็ขอฝากเอาไว้เลยนะคะก็อยากจะให้พวกเรานำทักษะที่อาจารย์สอนถ้าเรามีโอกาสมาเจอกันนะคะเราก็จะได้มาฝึกปฏิบัติกันก็จะได้เอาไปใช้กันในอนาคตโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ